ก็เจริญพร ญาติโยมที่ กำลังฟังอยู่ จะฟังพร้อม ถ่ายทอดสดหรือว่าย้อนไปดูทีหลังก็ไม่เป็นไรนะ การสวดมนต์ก็เหมือนกันนะสวดมนต์ไม่ทันอาจารย์ก็มาสวดทีหลังได้ กลางค่ำกลางคืนมีเวลาก็เปิดทวน สวดในหนังสือคู่มือโยคีนะโยมนะ เมื่อวานนี้ต้องขอโทษนะการถ่ายทอดสดนิดหนึ่งเนาะเพราะว่า ไมค์มันเป็นอุปสรรคนะ วันนี้ต่อไมค์ตรงเลยนะ ใช้ไมค์ ที่ต้องซาดทานไม่รู้เป็นอะไรของมัน นี่แหละก็มันไม่เที่ยงเนาะโยมเนาะ อย่าไปอะไรกับมันนักมากเลย มีก็ฟังไม่มีก็ไม่ฟังแต่สาระเมื่อวานได้พูดธรรมะนะเสียดายเอามาพูดอีกทีหนึ่ง เรื่องของวันครูนะ วันครูอาจารย์ พูดที่มีสาระก็หมายความว่า เรา ครูส่วนมากนะถ้าเป็นรุ่นระดับของอาจารย์อย่างเงี้ย ส่วนมากครูก็มรณภาพนะตายไปแล้ว หน้าที่ของเราก็คือทำบุญอุทิศกุศลไปให้ วันที่สิบหกหลายท่านก็ไปใส่บาตรกันเห็นตามสื่อต่างๆก็มีอยู่เยอะ ก็แสดงว่าคนกลุ่มหนึ่งก็ยังมีความกตัญญูนะต่อ ครูบาอาจารย์อยู่ แต่การกตัญญูตรงนั้นเป็นออกเป็นเป็นวัตถุภายนอกไป การกตัญญูอีกอย่างหนึ่งก็ต้อง เอาคำที่ท่านสั่งสอนเราตั้งแต่สมัยไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ระดับไหนก็ตามแต่ ระดับสูงสุดก็คือใคร พระพุทธเจ้าไงโยมเออ พระพุทธเจ้าสอนเราอะไรบ้างท่านสอนใหญ่ๆสามอย่างเนาะ หนึ่งก็สอนให้เว้นชั่ว สองก็สอนให้ทำดีสามก็ทำสอนให้ ทำจิตให้บริสุทธิ์ปล่อยวางนะ อันนี้คือสามอย่างที่ นะครูใหญ่ของเรา ครูที่สูงสุดเป็นบรมครูสอนไว้ นอกนั้นก็ตามลำดับนะถ้าเป็นพระก็มีพระอุปัชฌาย์นะมันก็จะสอน เจ้าอาวาสท่านก็สอน ครูประจำชั้นนะ ทางอาจารย์ก็เรียนนักธรรมในสมัยเป็นเณร เรียนบาลีเนี่ย แล้วก็วิชาการอย่างอื่นก็เหมือนกันเนี่ย ก็เอาหนึ่งเอาวิชาความรู้ที่ได้ มาปรับใช้ในชีวิตของเรา ให้ชีวิตของเรานะมีความสุข โดยเฉพาะยิ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเรามาปฏิบัติแล้วชีวิตของเราจะมีความสุขไม่ว่าจะเป็นความสันโดษก็ดีนะหรือว่าการที่จะทำใจยังไงนะเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆก็ดีเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้เยอะมากเลยนะ หน้าที่เนี่ยก็เราก็ควรจะใส่ใจ ทีนี้ถ้า ครูบาอาจารย์ท่านล่วงลับไปแล้วนะสิ่งที่เราควรจะทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำกับ ผู้ที่เป็นลูกเป็นหลานของครูบาอาจารย์ที่ท่านล่วงลับไปแล้ว ก็จะเป็นการทำความดีอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ค่อยจะมีกัน นั่นก็คือว่าปกติแล้วนะครูบาอาจารย์ของเราที่ล่วงลับไปแล้วเขาก็จะมีลูกมีหลาน ถ้าถึงวัน วันที่สิบหกหรือวันไหนก็แล้วแต่ เรามีโอกาสก็ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานของครูบาอาจารย์ที่สอนกับเรานี่ก็เป็นความกตัญญูอย่างหนึ่ง แล้วก็กตเวทีด้วย เอาข้าวเอาของอะไรไปให้นะเล็กๆน้อยๆนะแล้วแต่เนาะเงินไปให้ ก็บอกว่าในเนื่องในวันครูปกติเนี่ยเราก็มากราบครู ครูบาอาจารย์ก็คือพ่อของเธอนั่นเอง แล้วก็เล่านิดหน่อยเนาะว่าในสมัยพ่อของเธอแม่ของเธอสอน เรานั่นแหละ ว่าโอ้ยท่านสอนเก่งมากนี่ต้องตามความเป็นจริงเนาะปกติครูบาอาจารย์จะสอนสอนดีมากเอาความดีของท่านมา พูดให้ลูกให้หลานฟัง ลูกหลานได้ฟังเขาจะดีใจชื่นใจว่าเออพ่อแม่ของเขาเนี่ยเป็นคนดีจริงๆแล้วก็ สุดท้ายก็เออมีของนิดๆน้อยๆนะเอามาฝากให้ นะเธอเธอเป็นลูกเป็นหลานหรือว่าท่านเป็นลูกเป็นหลานนะของครูบาอาจารย์ของผม ก็ช่วยรับไว้ด้วยนะนะรับไว้ด้วยแทนลูกแทนแทนลูกพ่อของเธอ เพราะว่าความดีของพ่อของเธอที่ทำไว้นั้นนะมันก็ยังต่อมานะถึงลูกถึงหลานได้นะ ให้เราว่าผมก็ดี ระลึกถึงคุณของพ่อของครูบาอาจารย์ที่สอนมาตลอด ฉะนั้นในวันนี้เป็นวันครู หรือวันอะไรก็แล้วแต่เลยมาแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะไม่ได้ฟังอาจารย์ทองมั่นพูด วันนี้ฟังแล้วอยากจะไปหานะลูกหลานของครูคนที่เป็นครูบางทีอยู่ข้างบ้านนั่นเอง หาอะไรไปหน่อยซื้ออะไรไปนิดหน่อยนะหรือว่าไปเยี่ยมเฉยๆก็ได้ไปเล่าถึงประวัติ นะไปเล่าถึงอดีตความหลังเนาะที่เราเคยเรียนหนังสือ โดนครูตีบ้างดูอะไรบ้างดุบ้างลงโทษบ้างสารพัดอย่างเนาะกว่าเราจะดีมาได้ถึงตอนนี้นะ นั่นคือเรื่องที่วันครูที่อาจารย์พูดเมื่อวานแต่ว่าเสียงมันไม่มี เออเสียงมันมีปัญหาไฟล์นะอาจารย์ก็ลบทิ้งวันนี้คงจะไม่คงจะไม่มีคงจะไม่มีอุปสรรคอะไรหรอกนะ แล้ววันนี้สวดเต็มแบบนะโยมนะสวดพระปริตรนะเพราะวันนี้จะต้องเดินทางติดตามหลวงพ่อไป สอนกรรมฐานที่กรุงเทพ นะช่วงมกราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งสิ้นเดือนมีนานะ อาจารย์กับหลวงพ่อหลวงพ่อก็อยู่ที่กรุงเทพกัน สอนที่ยุพุทธศูนย์หนึ่งยุพุทธศูนย์สองสองครั้ง อาจารย์ก็จะมีที่ปากช่องอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็ไปทำงานข้างนอกก็โยมนะ ก็หลวงพ่อท่านเมตตาจริงๆแล้วหลวงพ่อก็อายุมากแล้ว สุขภาพของท่านก็อย่างว่านั่นนะอายุมากแต่ว่าท่านก็ยังพอไหวอยู่ เวลาญาติโยมมาถามเนี่ยเราจะบอกว่าสบายเนี่ยมันพูดไม่ได้หรอกโยมของอาจารย์ก็หกหกละหกเจ็ดละ ไม่มีสบายหรอกนะมันมีเจ็บนั่นเจ็บนี่ปวดนั่นปวดนี่เพียงแต่ว่ายังทำงานถวายพระพุทธเจ้าได้แค่นั้นเอง หลวงพ่อเองก็เหมือนกันอดทนมากเลย บางท่านก็ เจ็ดเจ็ดแล้วเนาะตอนนี้นะเจ็ดเจ็ด จะแปดสิบอยู่แล้ว ฉะนั้นญาติโยมมาถามว่าอาจารย์เป็นไงบ้างเราจะบอกว่าสบายดีนะมันก็ผิดหลักอะโยม ก็ต้องพูดตามความเป็นจริงว่าไง พอทนไหวนะ ก็คือพอทนไหวนี่ก็หมายว่ายังทำงานได้อยู่ ถ้าเห็นอาจารย์ไลฟ์สดก็ดีไลฟ์สดบรรยายธรรมแล้วก็ดีแล้วแจ้งข่าวไปในกลุ่มไลน์กลุ่ม เฟซบุ๊ก อะไรต่างๆก็ดีเนี่ย ก็ถือว่ายังทำงานได้อยู่ก็พอใจในสิ่งที่ทำงาน ถ้าจะให้ขอพรนะขอพรจากพระพุทธเจ้าก็ขอว่าขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสามารถปฏิบัติธรรมและสอนกรรมฐานได้แค่นั้นเอง ไม่ได้ขออะไรอย่างอื่นเหมือนญาติโยมกันเนาะ ญาติโยมนี่ขอให้ได้ตำแหน่งขอให้ได้เงินได้ทองขอนั่นขอนี่ขอเยอะๆหมด อาจารย์ขออย่างเดียวนะให้มีสุขภาพแข็งแรง เพื่ออะไรปฏิบัติธรรมและ สอนกรรมฐานก็ขออย่างนั้นนะ ถ้าเราขอก็ขอไปนะโยมนะเราต้องทำเองนะสุขภาพเราก็รักษาเอง ไม่ว่าจะเป็นทานอาหารฉันอาหารก็ตามแต่มันยากพอสมควรนะ อาหารการกินมันยากพอสมควรจะไปรบกวนโยมบ่อยก็ไม่ได้แต่บอกให้ญาติโยมได้รับทราบว่าอายุมากแล้วเนี่ย ของมันจะไม่ค่อยฉัน ของที่มีไขมันสูงๆจะไม่ฉัน แล้วอาหารเผ็ด อาหารเค็ม ตามสูตรเลย ถ้าถ้าฉันเมื่อไหร่ฉันมากเมื่อไหร่หรือว่าฉันเมื่อไหร่มันก็จะ มีปฏิกิริยาต่อโรคที่เราเป็นอยู่ อาจารย์ไม่ได้โรคอะไรอย่างอื่นนะหลวงพ่อก็เหมือนกันนะอย่างอื่นไม่มีแต่ว่าพวกนี้เรารู้อยู่แล้วว่ากินเข้าไปแล้วมันทำให้สุขภาพเราไม่แข็งแรง ทำให้เรามีปัญหาในการถ่ายในการอะไรก็แล้วแต่นะ ฉะนั้นญาติโยมที่จะมาถวายก็ต้องคิดดูให้ดีหน่อยนะ ผักเยอะๆนะผักผลไม้ น้ำพริกน้ำพริกอย่าไปเผ็ดนะ หลวงพ่อนี้ฉันเผ็ดไม่ได้นะ มันเกินก็ไม่เอานะ ขอเป็นอาหารประเภทสุขภาพอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะไม่ไม่ใช่ว่าไปขออะไรเนาะพูดให้ฟังว่าอายุป่านนี้แล้วเนี่ยเหมือนกันหมดญาติโยมก็เหมือนกัน ต้องกินอาหารที่ ถูกกับร่างกายของเราเมื่อก่อนเรากินสะพะ เขาเรียกสัปปะคนเหนือ กินทุกอย่างเพราะว่ามันย่อยง่าย กำลังมันยังดีอยู่ตอนนี้เขาเรียกสุขภาพของเรานั้นเสื่อมโทรมแล้ว จะย่อยอาหารยังเหมือนเมื่อก่อนก็ไม่ได้แล้วเมื่อก่อนเคยทานเผ็ดได้นะทานอันนั้นทานอันนี้ได้ทานของ ที่มีแข็งๆได้ ตอนนี้เนื้อหมูเนื้อควายเนื้อวัวเนี่ยเลิกนะโยมนะ มันย่อยยาก ก็ก็ไปทานอาหารที่เป็นปลาหรือว่าทานผักนะบางคนก็ถือมังสวิรัติไปเลยก็ไม่เป็นไร การทานอาหารก็ลดลงนะเพื่อให้กระเพาะมันทำงานได้น้อยลงนะมันก็ทำงานเยอะเยอะมากไปแล้วมันทำงานไม่รู้กี่ปีแล้ว อาจารย์เจ็ดอาจารย์หกหกหกเจ็ดเนี่ยมันก็เยอะละ มันย่อยมาทำงานตลอดมันไม่เคยหยุดเลยนะ ให้มันหยุดจะบ้างอย่างพระเราโยมพระเณรเราเนี่ยก็ เที่ยงไปมันก็ เรียกว่ากระเพาะได้พักละ ไม่ต้องทำงานละ แต่ญาติโยมเนี่ยโอ้เที่ยงก็ยังไม่ได้พักเนาะ เย็นไปกินอีกนะกระเพาะก็ทำงานอีกนะหนักกว่าเก่าอีกนะ อันนี้ลดลดลงมานะทานให้น้อยนะทานเท่าที่จำเป็นนะโยมนะ อ่ะก็ พยายามทำความดีให้มากเนาะการบ้านที่อาจารย์เพิกไปนะคอร์สทุกคอร์สก็จะมีการบ้านให้ไปทำอย่าลืมเนาะ กราบสติปัฏฐานก่อนนอนนอนกำหนดกรรมฐาน แล้วก็ในชีวิตประจำวันมีอารมณ์อะไรที่แทรกเข้ามาเห็นอะไรแล้วเกิดความโลภเห็นอะไรแล้วเกิดความขัดเคืองก็พยายามระงับ ระงับกิเลสของตัวเองด้วยการกำหนดนะ โกรธก็โกรธเนาะโกรธเนาะชอบก็ชอบเนาะชอบเนาะนะสิ่งที่เราชอบบางทีมันเอาไม่ได้ <laughs> เป็นสามีคนอื่นเป็นภรรยาคนอื่นนี่เอาไม่ได้ แม้แต่ข้าวของก็เหมือนกันเห็นไปในห้างชอบน้อยชอบน้อยอยากได้น้อยอยากได้น้อยแต่เงินเราไม่พอ ก็อย่าจ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะบางคนเงินไม่พอรูดทรัพย์เออไม่ใช่รูดทรัพย์ รูดบัตรนะรูดเอารูดเอาสิ้นเดือนแล้วก็หน้าจ่อยเลยนะ อันนี้แหละ ฉะนั้นการเห็นการได้ยินพวกนี้มันมันทำให้เกิดโลภะมันทำให้เกิดโทสะเราต้องควบคุมเขา เมื่อกี้ที่เราสวดปฏิจจสมุปบาทกันนะนะ นั่นก็จะเป็นบทเหตุเกิดของทุกข์นะตาเห็นรูป ถ้ามาควบคุมไม่ดีมันก็เกิดเกิดอะไรเกิดเวทนาความรู้สึกชอบไม่ชอบพอเวทนาเกิดก็เกิดตัณหา ถ้าถ้าชอบก็เกิดตัณหาอยากจะได้ไม่ชอบก็จะผลักดันนะ ฉะนั้นเราต้องศึกษานะปฏิจจสมุปบาทในชีวิตของเรานี่แหละไม่ใช่หลังจากตายไปแล้วนะ สวดท่องไว้นะโยมนะ อาจารย์สวดท่องปฏิจจสมุปบาทแปลนี่มา น่าจะเป็นสองปีแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อะไรลึกซึ้งมากแต่ว่าท่องจำให้เลยจำให้ขึ้นใจ สวดทุกเช้านะบางทีก็อยู่เฉยๆนั่งรถนั่งเรือไปก็ทวน เพราะว่าบทสวดปฏิจจสมุปบาทเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้สวด ในตอนที่พระองค์ปลีกวิเวก ไปอยู่ในที่สงัดท่านจะเอาตรงนี้มาทบทวน แล้วตัวนี้ก็เป็นบทสำคัญเนาะท่านบอกว่าเป็น อริยสัจสี่ฉบับเต็มท่านบอกงั้นนะ ฉบับย่อก็มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแต่ว่าปฏิจจสมุปบาทสิบเอ็ด สิบเอ็ด หัวข้อพวกนี้นะ ก็เป็นฉบับเต็มก็ลองศึกษาดูนะโยมนะ เราศึกษาติดตามเราดำเนินตามทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าเราเป็นผู้บอกทางแค่นั้นเองช่วยอย่างอื่นไม่ได้ นอกนั้นก็ต้องเป็นความเพียรของเราทั้งหมด ใครที่จะไปปฏิบัติธรรมที่ยุพุทธยุพุทธหนึ่งเนาะตอนนี้มีเจ็ดสิบท่านแล้วนะ เจอกับครูบาอาจารย์สามท่านเนาะหลวงพ่อประจักษ์พระครูภาวนาสมณวัฒน์ ท่านพระอธิการสว่างติขวิโลเจ้าวัดวัดวิปัสสนาติขวนารามแล้วก็อาตมา ก็สามรูปนะ หายากนะเจอกันสามรูปนี่นะปกติก็จะแยกกันสอน อาจารย์สว่างนะก็จะสอนไปนะที่ของท่านหนึ่งในวัดของท่านพอมีคอร์สอยู่แล้ว นานๆถึงจะมาเจอกันสามท่านนะฉะนั้นใครที่ สมัครไว้แล้วต้องตั้งใจให้ด้วยนะ <coughs> บางทีเวลามันน้อยนะนะแค่แปดวันเนี่ย เวลามันน้อยฉะนั้นต้องตั้งใจดีที่สุดก็ต้องซ้อมมาก่อน นะซ้อมเดินซ้อมนั่งซ้อมตื่น นะตื่นตีสี่หลับสองเอ่อหลับสี่ทุ่ม ซ้อมอะไรอีกซ้อมอดข้าวเย็นเนาะ ซ้อมเก็บสายตาซ้อมเก็บวาจา ซ้อมช้าๆนะอันนี้พูดกันไปประจำเลย แต่คนที่มาบางทีก็ปล่อยปละละเลยโดยเฉพาะยิ่งการเก็บวาจาเนี่ยปล่อยปละละเลยกันมากเลยแอบคุยกันอยู่ เพราะว่าที่ยุพุทธหนึ่งเนี่ยอยู่ห้องโครงห้องโถงใหญ่เตียงสองชั้นโอกาสคุยกันเยอะมากเลย แต่ที่ตานังเนี่ยกุฏิคนละหลังละหลังโอกาสคุยก็จะน้อยลงแต่ก็ยังแอบคุยกันอยู่ กิเลสมันเกิดโยม ท่านบอกว่าอย่าเห็นกิเลสโดยให้เห็นกิเลสโดยความเป็นกิเลสอย่าเห็นกิเลสโดยความเป็นคน อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าโยคีไม่ดีหรอกนะแต่ว่ากิเลสของโยคีมันไม่ดี <laughs> มันพาโยมแอบคุยกันนะ ทุกข้อมันจะต้องมีเพราะว่าคนที่เขาเรียกว่า คนที่กำลังใจอ่อนเนาะกำลังใจอ่อน จิตใจอ่อนแอ <laughs> ถูกกิเลสเข้าครอบงำก็แอบคุยกัน นะ แล้วก็โดยอย่างยิ่งโทรศัพท์มือถือเนี่ยขอให้งดจริงๆนะ ไม่รู้ว่าที่โน่นเขามีกฎระเบียบหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีกฎระเบียบอะไรอย่างอื่นก็ขอให้ปิด ในช่วงแปดวันที่ไปอยู่ด้วยกันนะ ไม่งั้นโยมจะไม่ได้อะไรเลยนะพอพอ พอถึงเวลาพักกินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็มานั่งดูไลน์ดูเช็คเช็คดู ดูข้อมูลต่างๆใครโทรมา ใครไลฟ์อะไรเนี่ยโอ้ หมดเลยนะที่เราที่เราเดินจงกรมนั่งสมาธิตอนเช้าเนี่ย พอถึงตอนเพลกินข้าวแล้วได้โอกาสแล้วนี่อยู่ห้อง นะก็มีโทรศัพท์ก็เปิดโทรศัพท์ดูเรื่องนั้นดูเรื่องนี้นะ ถ้าเราไปดูคนอื่นแล้วจิตมันก็ไหลออกไปแล้วนะสมาธิที่เรามีอยู่ก็หดหายไปนะฉะนั้นทุกที่นะก็จะสอนเหมือนกันแต่ว่าคนปฏิบัติไม่ค่อยจะทำนั่นก็คือเก็บวาจานะ เก็บเครื่องโทรศัพท์ที่นี่จะต้องเก็บเครื่องโทรศัพท์แต่คน บางคนก็ เล่ห์เหลี่ยมของกิเลสนะ โอเอาโทรศัพท์ไม่ให้หมด มีหลายเครื่องเอาให้สำนักงานเครื่องหนึ่งอีกอีกเครื่องหนึ่งก็เอาไว้เอาไว้ ให้กิเลสมาเล่น ในยามที่ว่างอย่างนั้นแหละ มันมีอยู่นะเออ คนเรามันมันก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะก็เลยก็เลยตรงมาสรุปว่าไงโยม สรุปว่ากัมมุนาวัตติโลโกไงสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมไปสรุปตรงนั้นนะ สรุปตรงนั้นเพราะว่ามันช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะครูบาอาจารย์สอนแล้วสอนอีกว่าแล้วว่าอีกอาจารย์มหาบุญธรรม อันนี้ก็สอนด้วยกันนี้ว่าวิปัสสนาจารย์ก็พูดแล้วพูดอีกก็ยังมีเรื่องพวกนี้เข้ามาอยู่ คุยกันบ้างนะแอบดูโทรศัพท์บ้างอะไรพวกนี้นะ ฉะนั้นญาติโยมที่จะมานะโยมนะถ้ารักตัวแล้วนะนะ ถ้าเขาไม่เก็บโทรศัพท์ให้เราเก็บเอง ปิดเครื่องเลยนะนะใส่ถุงใส่อะไรไว้เอาไว้ใต้ ใต้กระเป๋าเลยนะไม่ไม่ต้องไม่ต้อง เจ็ดแปดวันเนี่ยไม่ต้องเอามาดูเลยนะ แล้วโยมจะเจริญในการปฏิบัติธรรมอย่างน้อยที่สุดนะจิตของโยมก็สงบอันนี้เห็นไวมาก อย่างที่สองโยมตั้งใจปฏิบัติเนี่ยผลของมันก็จะเร็วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆก็ดีนะความสนใจก็ดี สติปัญญาก็ดีก็จะดีขึ้นไม่งั้นโยมมากี่ครั้งกี่ครั้งก็จะเหมือนเดิมนะ อาจารย์ก็ เห็นอยู่เงี้ยถ้าคนไหนที่ไม่ตั้งใจปฏิบัตินะมาเมื่อไหร่ก็ไม่ก้าวหน้าจริงๆแล้วแต่ละครั้งที่มาเนี่ยโอกาสที่ก้าวหน้ามันมีนะ ยิ่งประกอบกับเราที่ไป นะ ไปทำการบ้านอยู่ที่บ้านเนี่ยเนาะนะการสติปัฏฐานก็ดีเดินจงกรมก็ดีนั่งสมาธิก็ดีวันละห้านาทีสิบนาทีเนี่ยทำทุกๆวัน เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็น อุปนิสัยติดตัวเราไปแล้วก็เป็นบุญอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในปรโลก ในโลกหน้าต้องอาศัยบุญอย่างนี้เราสะสมทุกวันเถอะเหมือนเราฝากเงินไว้กับธนาคาร แต่นี่มันเป็นบุญ ที่จะเอาไปใช้ในโลกหน้า คนเราส่วนมากก็ คิดแต่ว่า สิ่งที่จะใช้ในโลกนี้แต่โลกหน้าไม่ได้คิดว่าโลกหน้าเราจะอะไรไปใช้บางคนก็ไม่เชื่อว่าโลกหน้ามีอีก แต่วันพรุ่งนี้ยังมีโลกหน้าวันว่าโลกหน้าไม่มีคงไม่ได้หรอกนะ อดีตยังมีอนาคตก็ยังมี ฉะนั้นเราต้องเชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า มีภพมีชาติที่เราจะต้องเกิดตามอำนาจของกิเลสที่เรามีอยู่นะ นี่ก็ฝากไว้นะวันนี้ไปทำงานก็ตั้งใจนะโยมนะเหมือนเดิมเนาะเอออุอากาสะนะอุอุก็คือขยันหมั่นเพียร อาก็รู้จักรักษาทรัพย์ที่หามาได้อย่าจ่ายสุรุ่ยสุร่าย อย่างที่สามก็คบเพื่อนที่ดีอย่างที่สี่ก็รู้จักการประหยัด อุอากาสะคาถาของเศรษฐีโยม นะ ตั้งใจตั้งใจทำงานให้ดีแล้วก็นั่งรถนั่งเรือไปก็ต้อง รักษาใจให้ดีนะอย่าไปโกรธอย่าไปโมโหมาก มีอะไรเกิดขึ้นก็ให้ระงับ นะอย่าให้เป็นเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องนิดเดียวทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นขึ้นศาลขึ้นลง หรือว่าฆ่าแกงกันนะทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันไม่ดีหรอกนะ แล้วก็ดูไลน์ดู เฟซบุ๊ก อะไรก็ดูในสิ่งที่ดีนะโยมนะ เรื่องราวเรื่องใดราวใดข่าวใดที่ฟังแล้วดูแล้วทำให้เราเกิดโลภะทำให้เราเกิดโทสะ ทำให้ จิตใจของเราไม่สงบอย่าไปดูนะ พอเห็นแล้วก็เลื่อนผ่านเลื่อนผ่านไปเลยจะดีกว่านะ อันนี้ก็บอกไว้เพราะมันดูกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วเห็นละ มันคุกคีกับนี้จะไม่รู้ว่า สิ่งที่เรารับมานะเป็นของดีหรือไม่ดีดีแล้วก็ค่อยรับไม่ดีแล้วก็อย่ารับข่าวสารที่ดีก็มีเยอะๆ คนทำบุญตรงนั้นตรงนี้คนไปช่วยเหลือตรงนั้นตรงนี้ก็มีอยู่เยอะ ดูอย่างนั้นให้ดูที่ข่าวที่เขาฆ่ากันแทงกันด่ากัน แล้วก็พรรคพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยอย่าไปอยู่พรรคใดพรรคหนึ่งนะโยมนะอยู่กลางๆถ้าไปอยู่พรรคใดพรรคหนึ่งเดี๋ยวก็ไปรักพรรคโน้นเกลียดพรรคนี้อีกนะเราทำเป็นกลางๆใครจะมาก็มาใครจะไปก็ไป เราก็ทำมาหากินของเราไปนะ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะนะในที่สุดนี้ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศล นะที่อาจารย์ได้ได้ทำมาก็ดีนะญาติโยมได้ทำก็ดีก็จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดและปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้ความปรารถนานั้นสมดังที่ต้องการทุกประการเทอญ การให้ธรรมะวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะขอให้ทุกท่าน โชคดีเนาะ ที่อาจารย์เคยให้พรญาติโยมก่อนที่จะกลับไปนอน ขอให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายมนุษย์รักอมนุษย์รักเทวดารักษาใบหน้าผ่องใสด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ วันนี้ไม่หนาวแล้วนะโยมนะอากาศก็สบายสบายที่นี่ก็เหมือนกันอากาศสบายสบายแต่ไม่รู้ว่ากี่องศานะแต่สบายขึ้น สบายก็จะได้ไปแล้ววันนี้ ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งแล้วกับหลวงพ่อก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพกันเนาะเตรียมตัวพักผ่อนแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เจอกันนะโยมนะที่ยุพุทธหนึ่งพุทธศูนย์หนึ่งเนาะ